สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้เจอกันตำเล่าค่ะพี่น้องนะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง มาเว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอ่าพายตาเทพเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้พายตาเทพบอกว่าเด่นห้ากับเก้าเนาะจ้ะเจ็ดเก้า สองห้า สามห้า เจ็ดห้า เจ็ดสาม สามตัวอยู่ที่ห้า เจ็ดเก้า เก้า สองห้าเนาะจ้ะเจ็ดเก้าสองห้าสำหรับแนวทางของพายตาเทพเนาะพี่น้องเนาะ มักกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดดาสายรูดเนาะค่ะ แอดดาเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง อ่า เน้นรูดสองมาสั้นเนาะจ้าเพิ่นว่าสองเก้า สี่เก้า สองหก สองสี่ หกสี่เนาะค่ะเนาะสองหกสี่ว่าสั้นสองโมเมนต์อยู่ข้างล่างติพี่น้องเอาพิจารณาขั้นมากะจังจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ผู้ใดเบิ่งได้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เมทัศน์อ่าเพิ่นให้มาเนาะจ้าตำราวมื้อนี้อยู่ที่สามเจ็ด สามแปด สามเก้า เจ็ดศูนย์ อ่าศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สองแปด สามตัวอยู่ที่สองเอ่อสองสามเจ็ด สองสามแปดอ่าสองสามเก้า อ่าสามศูนย์แปดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เอ็ดไทยลีลาเนาะค่ะ แอดที่ไทยลีลาบอกว่ามื้อนี้เน้นเบิ้ลศูนย์ว่าซั่นเพิ่นให้มากก็มีอยู่ที่อ่าหนึ่งศูนย์ สองศูนย์ ห้าศูนย์ตัวเน้นเนาะจากกันหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นฟันศูนย์ศูนย์ได้พี่น้องอ่าตำรามื้อนี้ถึงมือได้พี่น้องเก้าศูนย์ศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าห้าศูนย์อันนี้คือตัวเน้นเพิ่นเนาะค่ะจวดจ้าได้ค่ะพี่น้องบ่รู้ว่าเป็นหยังมื้อนี้ยายไพ่มักหกแปดในใจคิดแต่หกแปดอยู่เบิดมื้อเลยตำลาวมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะบ่รู้ว่าเป็นอีหยังเนาะพี่น้องเนาะในใจมักหกแปดเลขมักซื่อๆได้พี่น้องบ่ได้บอกบ่บ่ได้บ่ได้ให้พี่น้องว่าตามได้จ้ะแต่ว่ามื้อนี้ในในความรู้สึกมักหกแปดซื่อๆค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอันอายายไผเห็นแต่เพิ่นลงแต่แนวทางเทิงเนาะพี่น้องแนวทางล่างบ่เห็นเนาะค่ะ ตัวเพิ่นลงเองล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นลงสงไดเพิ่นลืมลงข้างล่างเนาะเพิ่นลงแตะน้อยหลายเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะสอเอ่อเด่นบนเพิ่นอยู่ที่เอ่อเก้ากับสี่เนาะจ้ะเน้นที่สี่เก้าและสามเก้าเนาะจ้ะสายวิทยากรตำรวจเนาะพี่น้องเนาะมากระจังจวดน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดแมงปอเนาะค่ะ แอดแมงปอไหมาเด่นอยู่ที่สามห้าสี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่า หนึ่งสาม ห้าสาม หกสาม อ่า สามแปด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ห้าสี่ หกสี่เนาะจ้าสามตัวอยู่ที่หกสาม อ่าหกสามแปด หกหกสาม สี่ห้าสาม สี่หกสามเนาะจ้าพิจารณาได้เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอัดอ่าแนวทางของเสือสร้างฟ้าชุดเน้นเพิ่นเนาะค่ะเนาะเก้าสี่ เจ็ดสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปดเนาะค่ะเนาะสี่เจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดสี่ และแปดเจ็ดสี่เพิ่นเน้นเจ็ดสี่นะพี่น้องเนาะเอาสามสี่คู่เท่านั้นแหละค่ะพี่น้องเอาพิจารณาได้สำหรับแนวทางของอันเสือสร้างฟ้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าสั้นค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางของอาจารย์กรกาลสินธุ์เนาะค่ะมื้อนี้ฟันสาม สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหก สามแปด สามหนึ่ง สามแปดและหนึ่งสามแปดแนวทางอาจารย์กรกาลสินธุ์เนาะค่ะอ่ะพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะอันมีคนบอกมาพี่น้องจ้าเขาเจ้าบอกว่าตำลาวมื้อนี้สองแปดว่าซั่นยายไพมักหกแปดแต่ว่าเพิ่นให้สองแปดเอาคันมากระจวดจาดเพิ่นว่าสองแปดเนาะค่ะพี่น้องตำลาววันนี้สองแปดว่าซั่นพี่น้องคันบ่คันมื้อหน้าคันแม่นออกมื้อแลงนี่ยายไพสิบอกให้ฟังเนาะมีคนเว้าบอกยายไพมาว่าสองแปดว่าซั่นจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดแพนแพนว่าซั่นค่ะพี่น้องแอดแพนแพนให้มาอยู่ที่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หกหก หนึ่งสามอ่าหนึ่งสามวันที่สิบสามเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยไม่ใช่นี่ว่ะว่าผิดพี่น้องเลขเด่นเพิ่นนะจ้ะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเด่นเก้าก็ศูนย์มากเก้าเนาะจ้ะงวดนี้เด่นวันที่สิบสามเนี่ยเด่นอยู่ที่สามกับสี่เนาะค่ะพี่น้องตาลายแล้วยายไพ่ใส่แว่นตาใหญ่โพดบ่พี่น้องค่ะใส่แว่นอันใหญ่ไปหรือเปล่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นไห้มาเนาะจ้ะพี่น้องมาเบิ่งค่ะอันนี้ของแท้เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งเพิ่นไห้มาเด่นอยู่ที่สองมาสั่นสามศูนย์สองเจ็ด สามศูนย์หกเจ็ด สี่ศูนย์สองเจ็ด สี่สองหกเจ็ด สามสองสองเจ็ด สามสองหกเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องสี่สองสองเจ็ด สี่ศูนย์หกเจ็ด สามศูนย์สามสอง สี่ศูนย์สี่สอง สองเจ็ดและหกเจ็ดสำหรับแนวทางของแอดเป็นแพนเด่นอยู่ที่เจ็ดว่าสั่นพี่น้องงวดนี้เอาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเทนโดเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าลางว่าสั่นงวดที่แล้วเพิ่นให้สองเก้าเนาะจ้างวดนี้แปดหกเอามักคือยายไพ่แถพี่น้องให้แปดหกว่าสั่นเอาพิจารณาได้เนาะค่ะแปดหกแอดเทนโดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไตฟ้าเนาะแอดไตฟ้าบอกว่าสามสี่ สามห้า สามสาม สามหกและสามเจ็ดวิ่งรูดสามว่าสั่นสำสำหรับแนวทางของแอดเทนโดเนาะค่ะพี่น้องมากระจังจวดจาดน้ำเพลินเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะ แอดรัชนกบอกว่าอ่าเมื่อนี้วิ่งรูดหกกับเก้าเน้นเก้าหกกับแปดหก อ่าข้างบนกับสองห้านะ สองห้าสองหนึ่งและศูนย์ห้าว่าสั่นวิ่งล่างอ่าวิ่งเด่นสุดคือหกว่าสั่นหกสองหนึ่ง พี่น้องเพิ่นเน้นหกสองหนึ่งเนาะจ้ะแสดงว่าแปดหกก็เก้าหกว่าสั่นพี่น้องบางครั้งกับเขาดีเด้พี่น้องแนวทางของแอดรัชนกคู่มือนี่เนาะค่ะเนาะ เอาขึ้นมาอยู่ข้างเทิงอยู่เสียงนกขึ้นเล็ดลอดขึ้นมา ปิดประตูแป๊บนึงนะพี่น้อง เพราะปิดประตูไม่ได้ยินเสียงนกก่อนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ เป็นแนวทางของละออนเหนือเนาะคะเด่นบนเพิ่นเน้นอยู่ที่สี่เจ็ด สี่สาม ห้าเจ็ด ห้าสาม หกเจ็ดและหกสามเด่นล่างแปดเจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด แปดห้า เก้าห้าและแปดหกสำหรับแนวทางของละอ่อนเหนือเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางละอ่อนเหนือแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะชุดเต็มแคปหน้าจอเนาะค่ะเพราะว่ายายไพอ่านตัดตัวเด่นให้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดประกอบว่าสันเพิ่นกระโดดลบคือกันพี่น้องห้ามแซ่โดนลบว่าสันเพิ่นบอกว่าศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้าและหนึ่ง เจ็ด เน้นศูนย์กับหนึ่งว่าสั่นสามตัวผู้ใดอยากได้ก็แคปหน้าจอเอาเลยเนาะอาจารย์ประกอบหมื่นเพชรมณีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอาชุดเต็มแคปหน้าจอเลยจ้าแนวทางของอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลเนาะค่ะเนาะ อาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลเนาะค่ะผู้ใดมากระจังจวดจาดน้ำเพลินเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่า ไอมันหมอลำเนาะค่ะเพิ่นมีอยู่สองชุดเด้อพี่น้อง เพิ่นมีห้าเก้า ห้าศูนย์ หกเก้า หกศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองเจ็ดและสองแปดมีแปดคู่เนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของไอ้มันหมอลำเนาะค่ะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องมักตัวใดก็จังจวดจาดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะจ้าตำไทยคือตำลาวเนาะพี่น้องเนี่ย อาจจะเป็นตำไทยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางของแอดหมีเนาะค่ะพี่น้องบางที่ก็ตาลายพี่น้องโลเอาตำไทยมาให้พี่น้องเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะแอดหมีงวดนี้เด่นอยู่ที่หนึ่งว่าซั่นเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าเน้นๆก็คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สี่ แปดและแปด หนึ่ง สี่เนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดหมีเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดนามผู้ผ้ารวยว่าซั่นพี่น้องแอดนามผู้บอกว่าตัวเดียวสามเก้าแปดสองว่าซั่นเก้าแปดสองอ่าสองตัวเน้นอยู่ที่สามเก้าและแปดสองว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักกะพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางจับปูหน้าวาสันพี่น้องจับปูหน้าวาสันพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าห้าแปด หกแปด เจ็ดแปด ห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้า ห้าศูนย์ หกศูนย์และเจ็ดศูนย์ พี่ปูหน้าได้ยังเนาะพี่ปูหน้าบางครั้งคอมเมนต์มาแย่ไพ่กับบ่ได้อ่านเนาะพี่น้องอันเนาะพี่ปูหน้าเนาะกะแต่ว่ากะเห็นกะตอบคอมเมนต์อยู่เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางจับคู่ว่าสันพี่น้องเพิ่นไปมาอยู่ที่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ เก้าแปด เก้าเก้า และเก้าศูนย์ มักตัวใดกระจวดจาดเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเล่าดวงเดือนว่าสันเนาะค่ะเล่าดวงเดือนฟันอยู่ที่หก หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เน้นๆก็คือ หกสาม เก้าหกสามว่าสันเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เอ่อ ยายไพอยากสิบอกว่าแนวทางของอัน อาจารย์เสน่ห์มีสองชุด เบิ้งชุดนี้แล้วก็รออีกชุดหนึ่งผู้ใดมักแนวทางอาจารย์เสน่ห์แคปหน้าจอไปก่อนนะจ๊ะ อ่ะชุดนี้เลขตัวเลขจะหน่อยนะจ๊ะหกสาม อ่าศูนย์สองหนึ่งเนาะจ๊ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของธิดาบารมีหนึ่งเก้าพี่น้องจ้าชุดเต็มแคปหน้าจอเลยยายไพ่บ่อ่านให้เนาะพี่น้องเพิ่นเน้นอยู่ที่หกกับเก้าตัวใดเด่นเพิ่นจะเฮ็ดวงกลมไว้เนาะค่ะธิดาบารมีหนึ่งเก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบุ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดละอ่างวดที่แล้วแอดปูเพิ่นเข่าหกสี่บ่พี่น้อง มาตามต่อจากงวดนี้เพิ่นบอกฟันเลยอยู่ที่ศูนย์กับหกว่าสั่นฟันหกเนาะค่ะพี่น้อง อ่าศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดหกสามหกศูนย์ศูนย์หกสามศูนย์หกแปดศูนย์หกฟันศูนย์อ่าสามศูนย์หกกับศูนย์หกระวังเบิ่นหกหกว่าสั่นสำหรับแนวทางของอัน ไอ้อย่างนี้เดือนหน้ารวมบุญกฐินกันเด้อว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดซินโคราชเนาะค่ะเนาะแอดซินโคราชบอกว่าตำล่ามือนี้หกเจ็ดห้าหก เก้าเจ็ดเนาะค่ะ เน้นเจ็ดหากับเก้าเจ็ดส่วนเก้าหกกับเก้าเจ็ดเอ่อกับเจ็ดหกเป็นตัวรองเนาะค่ะ พิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาเล็ดลอดมาจากทางไหนเนาะเสียงนี่ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดสมเนาะค่ะ แอดสมบอกว่าเด่นสิบล่าง สามสี่เก้าศูนย์เนาะจ้างวดที่แล้วเข่าเก้าเนาะจ้ะงวดนี้สามสี่เก้าศูนย์สิบล่างว่าสั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิงสองตัวเพิ่นบาทพี่น้องอ่าหน่วยล่างเพิ่นจับสองตัวอยู่ที่สามศูนย์ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสามสามสามหกสามเก้าสี่สามสี่หกสี่เก้าเก้าสามเก้าหกและเก้าเก้าอันนี้คือแนวทางของอ่าอาจารย์สมเนาะค่ะเพิ่นก็ขอมายายไผก็หาให้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไทยๆเนาะค่ะเนาะแอดไทยๆบอกว่างวดนี้เด่นอยู่ที่หนึ่งสี่กับสองสี่เนาะจ้ะเก้าสองสี่สองสองสี่ศูนย์สองสี่ว่าสันพี่น้องเอาพิจารณาชุดเต็มเพิ่นมีอ่าเก้าหนึ่งสี่สองหนึ่งสี่แปดเก้าสองสี่ว่าสันพี่น้องเพิ่นบอกว่าแปดเก้าก็สองสี่มากระจวดน้ำเพิ่นโลดเดอร์ว่าสันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะค่ะลุงนินบอกว่ามื้อนี้เด่นสี่กับเก้าว่าซั่นเก้าสองสี่เอาหันเก้าสองสี่อันนี้เก้าสองสี่เนาะพี่น้องเนาะอ่าแปดสองสี่สี่สามหกสองตัวอยู่ที่สองสี่สองแปดสามหกสามเก้าสี่เก้าและห้าหกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องอันนี้เป็นแนวทางของอัน เพิ่นบ่มีซื้อเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าศูนย์สาม ศูนย์สี่ เก้าสี่ เม็ดเดียวเก้าว่าซั่นเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มสุพรรณเนาะค่ะพี่น้องเนาะหนุ่มสุพรรณบอกว่าเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นฮะอันขอโทษขออภัยทางเพจเพิ่นไล่มาเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ยายไพ่ลงอ่าลงรูปภาพเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิลบออกตลอดด้วยเนาะตาลีตนพี่น้องผู้ใดอยู่อยู่ทางเพจเนาะพี่น้องเนาะคันทางที่ดีที่สุดก็คือมาเบิ่งทาง YouTube นี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งทาง YouTube เนาะค่ะเนาะอันมาเบิ่งค่ะแนวทางเอ็ดบักหำหน่อยเนาะจ้าเพิ่นบอกว่ามื้อนี้ฟันหาเน้นหาสามชุดวินอยู่ที่สอง สาม ห้า หกเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของเอ็ดบักหำหน่อยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะเนี่ยอาจารย์เสน่ห์อีกสูตรหนึ่งสูตรนี้เข้าเนาะค่ะเนาะสูตรนี้เข้าสอง หก สี่และเก้า สองพี่น้องคะเข้าเต็มเลยอาจารย์เสน่ห์สูตรนี้เนาะค่ะงวดนี้อยู่ที่ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม หก แปด สี่เนาะค่ะพี่น้องอาจวดจาดฝาดบึมน้ำเพลินเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์อภรเจริญศิลป์เนาะค่ะงวดที่แล้วเข้าตะเด่นเก่ากับสองเก่าเนาะค่ะเนาะเข้าสองตัวก็เข้าเนาะจ้างวดนี้ตามต่อเด่นสามกับสี่ว่าซั่นแปดสอง เจ็ดเอ่อแปดสาม เจ็ดสามและหกสามงวดที่แล้วเข้าตัวเด่นเพิ่นพร้อมด้วยเนาะพี่น้องเนาะอาชุดเต็มแคปหน้าจอจากแนวทางของพอเจริญศิลป์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดว่าซั่นหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์ สี่เจ็ดว่าซั่นพิจารณาได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคอคนค้นสูตรนะคะพี่น้องตำเล่ามื้อนี้งวดที่แล้วเข้าสองเก้ากับสี่หกเข้าทั้งเทิงเรื่องรางเลยพี่น้องงวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าศูนย์หก สี่หก สามหก ศูนย์แปด สี่แปด สามแปดว่าซั่นตัวเด่นเพิ่นเนาะจ้ะสำหรับแนวทางคอคนค้นสูตรเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอลาเนาะเอลาบอกว่าฟันสามมื้อนี้ห้าเจ็ดสามหนึ่ง สามห้าสามเจ็ด เจ็ดสามหนึ่งว่าซั่นห้าเจ็ดและสามหนึ่งสำหรับแนวทางของเอลาเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางของแอดการ์ตูนเนาะค่ะเนาะแอดการ์ตูนบอกว่ามื้อนี้เด่นอยู่ที่สอง หนึ่ง สอง สามเนาะจ้าสอง สาม สอง สี่ เอ่อศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ไปกลับข้างเทิงใดบนล่างเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะค่ะเนาะลุงนินบอกว่ามื้อนี้รูดสี่ตัวเดียวแขนๆงวดที่แล้วเมื่อวานนั่นลุงเมื่อวานเอ่อวันพุธมังหันเพิ่นรูดสองเนาะค่ะเนาะลุงนินเนาะมื้อนี้รูดสี่ว่าซั่นจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสมัยเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นเข้าหกสี่เนาะจ้างวดนี้มาตามต่อจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่ศูนย์ แปด เจ็ด สองเอาไปจับมัดเบิ่งพี่น้องศูนย์ แปด เจ็ด สองเนาะค่ะเนาะอ่าก็สิมีแปดศูนย์เอ่อไม่ใช่ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง แปด แปด เจ็ด แปด สองเท่านี้แหละเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมนะพี่น้องตำเล่าก็จะให้ยายไพ่มาเมื่อกี้นี่อยู่ที่แปดสองเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไนเนาะเฮาปิดท้ายด้วยแนวทางแอดไนเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดไนให้มาอยู่ที่สองสี่เอ่อเพิ่นมาเฮ็ดแบบนี้ก็ย้อนว่าเพิ่นถือลบคือกันกับยายไพเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าสองสี่ ศูนย์สอง สามหนึ่ง สองสองดีที่สุดคืออ่าสองหนึ่ง สองสามเนาะจ้าสามตัวมีอยู่ที่ศูนย์สองหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง สองสองหนึ่งเนาะค่ะยาวไปเลยสองว่าซั่นพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดไนเนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า